Faith wakes my heart, the Holy One. You've been walking all over me. No questions asked, love scared by the Holy Road. สวัสดีครับพวกเราวงโนครับมาจากค่ายน้องใหม่คือ
สวัสดีครับ
Weird Record ครับผม ผมนิกครับร้องนำครับผม
ผมพีซครับเล่นกีตาร์ครับผม
จริงๆเรามี 4 คนนะครับ แต่มือเบสกับมือกลองไม่มาครับ ติดภารกิจอยู่ต่างประเทศครั่บผม
ใช ครับ
มือกลองชื่อลิง มือเบสชื่อโป้ครับผม
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ เพลงใหม่ที่เพิ่งออกไปนะครับ ชื่อว่า Stolen by Faith feat พี่ Bay Riffer ของเราในเองครับ อ๋อ จริงๆ เพลงนี้เกี่ยวกับความเชื่อของคนนะฮะ จริงๆ ความเชื่อก็มีหลายรูปแบบนะฮะ แต่ว่ามุมมองที่ผมหยิบยกมาทำเพลงก็ พวกผม 4 คนไม่ชอบเวลาคนเขามาหากินกับ ความเชื่อนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เชื่อแล้วเสียเงินเป็นปริมาณมากๆ หรือบางคนก็เสียตัวก็มี เพราะว่าผมก็ดูข่าวทุกวันนี้ก็เยอะแยะเต็มไปหมดใช่ไหมพี่พีท
ใช่ ใช่จริงๆแล้วเราไม่ได้ว่าทำบุญไม่ได้นะเออการทำบุญบริจาคอะไรเงี้ยการให้สินทรัพย์หรือด้วยอะไรก็แล้วแต่สิ่งของปัจจัย มันเป็นเรื่องที่เหมาะสมแต่ว่าสำหรับบางครั้งมันเยอะมากจนมันทำให้เกิดคำถามขึ้นว่าแบบเฮ้ยมันใช่เหรอแล้วเงินมันไปไหนหรือมันเกิดอะไรขึ้นกับเนี่ยปัจจัยตรงนี้ที่ได้ไปนะครับ เออ
ผมได้ inspire มาจากชีวิตจริงครับก็ผมก็ดูข่าวทั่วไปว่าผมเวลาผมทำงานผมชอบเปิดข่าวดูเปิดทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องพวกนี้มาบ่อย ช่วงหลังๆมาบ่อยมาบ่อยกว่าปกติฮะ ก็เลยรู้สึกว่า ก็ลอง research ดูเพราะก็น่าสนใจดีนะผมก็เลยหยิบยกขึ้นมาทำเพลงครับ
ใช่ โอ้ก็ถ้า เริ่มแต่งเพลงนะก็คืออย่างที่น้องนิกเขาบอกนะว่าเปิดดูข่าวฟังข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือหยิบเรื่องราวมาเฮ้ยจริงๆใน MV เนาะมันก็จะมีเป็นข่าวขึ้นมาก่อนด้วยแบบเป็นเร็วๆอะเขาเรียกว่าอะไรนะคัดเร็วๆวะ
มอนทะ
อ่ะใช่ปุ๊บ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 ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าหยุดดูเนี่ยก็จะแบบว่าเฮ้ย นี่มันอันนี้นี่หว่าเอ้ยนี่มัน ข่าวนี้พระรูปนี้วัดนี้อะไรต่างๆนานาบ้างแล้วก็ มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ ตัวผมเองเนาะเป็นแบบว่าไปคาใจมากจนกระทั่งไปแบบว่าลองโพสต์ Facebook เหมือนกับว่าบ่นในเรื่องของว่าเรื่องแบบเนี้ย แล้วไวรัลขึ้นมาคนแชร์ไป2,000กว่าแชร์ก็กระปุกก็เอาไปทำข่าวด้วย
กระปุกสนุกเอาไปทำข่าว
ใช่ครับก็เลยเริ่มเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
ก็เลย ผมว่ายากง่ายมันไม่ใช่สาระสำคัญแต่ว่าความแปลกใหม่มากกว่าครับเพราะว่าเรา
อืม
เล่นเรื่องเล่นว่าง่ายเล่นเรื่องศาสนาความเชื่อถูกไหมผมก็เลยอยากใส่อะไรที่มันเกี่ยวกับ
ใช่
บ้านไอเป็นสไตล์บ้านเมืองเราคือใส่บทสวดเข้าไปในเพลงครับผมว่า
ใช่
ตรงนั้น ผมมานั่งดูๆก็ยังไม่ค่อยมีใครทำก็เลยแบบ
ใช่
แปลกดีก็เลย
ใช่
ใส่กันมาฮะ
ใช่แล้วเป็นการแบบว่าที่อยู่ๆความเร็วเพลงก็เปลี่ยนคือแบบว่าเปลี่ยนแบบหักมุมถึงขั้นที่ว่าถ้าคนเต้นเต้นอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเลยคือมันจะไม่สามารถโยกตามได้แบบทันทีฉับพลัน เป็นการแบบว่าเหมือนดึงสติให้คนกลับเข้ามาลองฟังดูซิว่าเนี่ยเรากำลังบอกว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองเราเนี่ยชี้ให้ดูละ ว่าเนี่ยมันมีสิ่งนี้อยู่จริงนะแต่จะไปตีความยังไงก็แล้วแต่ว่าสิ่งที่ยากจริงๆมันน่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นการบรรเลงซะมากกว่าแต่ว่า ความยากในการแต่งเพลงนี้แทบเรียกได้บอกว่ามันมาเรื่อยๆเลย
เล่นเพลงเมทัลไม่ค่อยเข้าถึงอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
<laughs> อันนี้ก็ ต้องยอมรับตั้งแต่เริ่มทำเพลงสไตล์นี้เนาะทุกคนที่เล่นแนวนี้ก็รู้แหละเพราะว่ากลุ่มคนฟัง อ่ะมีกลุ่มเดียวก็คือเป็นชนกลุ่มน้อยที่ฟังเพลงหนักขนาดนี้ค่ะก็
ใช่
ไม่ได้แปลกใจไม่ได้เตรียมไม่ต้องเตรียมใจอะไรเพราะว่าเพลงแนวนี้ก็
ใช
ชัดเจนไปทางนี้อยู่แล้วครับ
่ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีมันก็ต้องมีเสียงตอบรับแหละนะว่าเป็นในแง่ดีหรือไม่ดีซึ่งเราเล่นเรื่องหัวข้อเนี้ยศาสนาเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งเราก็เหมือนเตรียมตัวไว้แล้วอะตั้งแต่วันแรกที่เขียนก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับสิ่งที่เขาไม่คือสิ่งที่คนไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วยแล้วเราก็โอเคมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะไม่เห็นด้วยอะไรอย่างนี้
2 วีคก็
อืมเรียกว่าเป็นไปเรียกว่า
15,000ก็ถือว่าโอเค
เป็นไปตามคาดที่เรา
สำหรับค่ายใหม่ช่องใหม่ผมว่าก็ถือว่าโอเคก็มีคนทักมาบ้าง
อืม อืม
มีคน
ก็ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่ง
ใช่ มีคนอยากบอกว่าอยากให้เป็นวาระแห่งชาติก็มี
ว่าอะไร <laughs> ไม่คาด
<laughs> ก็ไม่แน่ใจ
ว่า พอคนฟังเพลงนี้ก็จริงๆก็คือแบ่งเป็นสองฝ้ากคือเป็นขั้วซ้ายกับขวาเลย
อืม อืม
ใช่
ก็ได้เห็นคน คอมเมนต์ให้ความคิดเห็นต่างๆว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
เปิดโลกทัศน์ทางดนตรีใหม่
เปิด นั่นน่ะสินะเพราะว่าเราดนตรีร็อกเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเป็นแนวดนตรีที่ หลายๆคนนะคนทั่วไปอาจจะบอกว่ามันหนวกหูมันน่ารำคาญแต่ว่ามันเสียงดังอ่ะใช่อยู่แล้วเราแต่ว่าจริงๆแล้วในเสียงตรงนั้นนะเรากลั่นกรองอะไรออกมาหลายอย่างที่เราใช้เวลาใช้ทักษะใช้ฝีมือไม่ได้ต่างจากดนตรีแนวอื่นๆ
โอเคครับสำหรับซิงเกิล Stolen by Faith feat. Bay Riffer นะครับผมสามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Apple Music Spotify ทุกแพลตฟอร์มมีหมดแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ ฟังแล้วเอ้ยอยากดูซิว่า MV เป็นยังไงเข้าไปใน YouTube นะครับของ Weird Record ครับผมส่วนจะตามวงได้ทางไหนก็ Facebook Page ครับ KNO เลขมีเลข 3 ตามท้าย _BAND ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
Faith wakes my heart, the Holy One. You've been walking all over me, no questions Asked, love scared by the holy road. นะโมสังโฆสังฆังกันชิตายเลย บุญโยเธอมาแต่ไหนปัจจัยใส่มา สัพเพสัตตาสัตตายอาตมาไปฉันสีกา สามหมื่นไม่มา
อาตมาสันโต
Faith wakes my heart, the holy word. You've been walking all over me. No questions asked. Love scared by the holy road. All to get stolen by faith. สวัสดีครับ พวกเราวงโนจากค่ายเวียดเรคคอร์ดนะครับ ค่ายน้องใหม่ครับผม พวกเราเป็นศิลปินเบอร์แรกก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เพลงนี้ชื่อว่า Stolen by Faith feat กับพี่ Bay Riffer นะครับผมสำหรับคนที่อยากติดตามช่องทาง ถ้าฟังเพลง Apple Music Spotify ทุกแพลตฟอร์มมีหมดแล้วนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่า MV หน้าตาเราเป็นยังไง เข้าไปที่ YouTube search ว่า Weird Record ตามด้วยชื่อเพลง Stolen by Faith ครับผมยังไงก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ